อ๋อนะครับฝนตกพี่น้องครับ มาแล้วครับ ก้อนน้ำมวลมหาศาล ลองอยู่ข้างล่างระวังเด้อครับ ไปแล้วครับไปแล้ว มวลน้ำมันมาครับ มาเร็วมาก ฝนตกมาแต่เช้าครับน้ำมวลมหาศาลกำลังไหลไปครับ พี่น้องสังเกตหล่มเก่าเด้อ หล่มเก่าหล่มสักครับ ในรอบปี มาแล้วครับ แรงไปแล้ว เอาครับมวลน้ำมหาศาลไปแล้วเด้อครับเด้อ พี่น้องในเขตอำเภอหล่มเก่า หล่มสักเตรียมรับครับมวลน้ำ มหาศาลครับ กำลังไปเด้อครับเด้อ หลังจากฝนตกมาตั้งแต่เช้าครับประมาณ1 ชั่วโมงผ่านมา จากน้ำอยู่ใน คลองบ่มีครับขณะนี้ ให้ภาพบรรยายครับ ไปแล้วครับไปแล้ว มาอย่าง สีกาแฟไปแล้ว ลองระวังเด้อครับ เขตอำเภอหล่มเก่าหล่มสักของเรา